อยากดูหน้า
ถอยครับถอยครับถอยครับ นานยังขึ้นมานานยัง ไปขึ้นรถเลย ไปช่วยกันยกขาไป
ไม่ได้
ฮะ
ไม่ได้
อะไรลูก
ไม่ได้อ่ะ
ไม่ได้อะไรล่ะครับน้องสตีฟยังไม่ได้ลองจะรู้ได้ยังไงกันล่ะครับ
ไม่ได้ไงเมื่อกี้บอกทำได้ไงสตีฟ
ลงเร็วแล้ว
ใส่ถุงมือดิลูก
เอาถุงมือมาเสิร์ฟให้ถึงที่แบบนี้บังคับให้จับกันชัดๆแล้วจิ๋วซ่าของเราจะถอนตัวยังไงกันล่ะครับอ้าวไหนๆก็ไหนๆจับเถอะครับจิ๋วซ่า
ไปขึ้นรถเลย
เร็วแล้ว
สตีฟยังไม่ขึ้นรถครับกลับมายกศพก่อนรีบตลอดเลย
สตีฟ ช่วยยก
มันทายก
ไป
ยก ยก
สั่งใครให้ยกเลยครับน้องสตีฟเรานั่นแหละครับที่ต้องยกอ้าวยกสิครับ
ยกขาขึ้นยกขาขึ้น ยกขาลูกรีบจับลูก ไป ไปไปขึ้นรถเลย
คนตัวหนักจัง
เดี๋ยวหล่นสองมือ จับผ้าลูก
โอ้ยหนัก
เห็นครับผมทำงานอยู่ เอาเลยขึ้นรถเลย
โอ้ยหนักอ่ะมือจะหัก
สองมือสองมือสตีฟ
โอ้ยหนักอ่ะ
อยู่ไหน
เมื่อกี้เกือบตกลงไปเลยอ่ะ
นี่คนตายจริงเหรอคะ
ใช่
กี้เกือบตกลงไปเลยอ่ะ
นี่ เดี๋ยวต้องใส่เดี๋ยวเราต้องไปทำพิธีใส่โลงลูกไปขึ้นไป
ห้ามดูนะหน้าเขานะ
ไม่มีใครเขาอยากจะดูหน้าศพหรอกครับน้องสตีฟ
ไปลูกพี่
ดิ้นอยู่อ่ะดิ้นอยู่อ่ะ
เรารู้สึกว่าเขาดิ้นเหรอ รู้สึกยังไงอะทำไมหนูมีจิตมีสื่อมียังไง
รู้สึกเหมือนแบบ หนูได้กลิ่นเหมือนแบบเขาอ่ะดิ้นไม่หยุดเลยอ่ะ
เขาจมน้ำตายดิลูก ทำไมเรามีจิตได้ ใจเย็นนะลูก
ทำไมเขาไม่ปิดทั้งหลังอ่ะ
ปิดไม่ได้ลูก
เอา
ปิดแล้วเราก็อึดอัดดิ
ก็ถูกของลุงสุเทพนะครับถ้าปิดเราก็อึดอัดดีครับจิวซ่า
ถึงยังครับ เฮ้ย
อย่าไปทำอะไรให้ศพเขา ดุนะ
อ่ะบอกเขาไปนะแตะลูก ไปที่ชอบที่ชอบนะ
ไปที่ชอบไปที่ชอบนะ ไปที่ชอบที่ชอบนะ
แตะ ไปสิลูกเดี๋ยวเขาไม่รู้สึกกับเรา เดี๋ยววิญญาณเขาไม่รู้สึกกับเรานะ
ไปที่ชอบที่ชอบนะ
แม่สตีฟครับกลัวแบบเก็บอาการหน่อยสิครับพี่น้อยหน่าเขาเป็นผู้หญิงเขายังกล้าเลย
อ่ะรับไปลูกคนละข้างลูก คนละข้าง สองมือลูกเซฟ
กลิ่นเหม็นอ่ะ
อย่าทักสิอย่าทักสิ
โอ๊ย
จิ๋วซ่าของเราก็พยายามช่วยกันยกสุดความสามารถแม้ว่าศพจะหนักแค่ไหนแล้วยังมีเสียงหมาเห่าทำให้บรรยากาศน่ากลัวมากขึ้นไปอีก
จับดีๆสตีฟจับแน่นๆมือ จับ ของขาไว้ดิจับเกี่ยวไว้เลย
วางไม่เป็นนะครับ
โอเคปล่อยลูก
ตอนนี้พี่ๆปอเต็กตึงนี่ก็ช่วยกันยกศพปลอมของเรานี่เข้าไปไว้ในศาลาวัดนะครับเพื่อให้สองจิ๋วซ่าทำภารกิจที่จะต้องทำอะไรกับศพอย่างแน่นอนหนึ่งอย่างนะครับแหมไม่อยากจะคิดเลย
เมื่อเช้าที่โรงพยาบาลเรียนฉีดยากันหรือเปล่า
เรียนค่ะ
เดี๋ยวลุงไปเอา เข็มฉีดยากับฟอร์มาลีนก่อนรอลุงอยู่นี่นะ
แล้วใครฉีดแล้วคะ
ก็เดี๋ยวลุงฉีดก่อนนะ คนเราอ่ะมีโอกาสเนี่ยทำความดีกันไว้เยอะๆอ่ะ
เข็มใหญ่ไม่เห็นเหมือนตอนที่เรียนกับหมอต่อเลยครับเห็นเข็มแล้วสตีฟถึงกับวิ่งหนีกันเลยทีเดียวปะโธ่
เดี๋ยวลุงฉีดให้ดูก่อนนะ สตีฟไปไหนลูก
สตีฟนี่จะหนีตลอดเลยนะครับเนี่ยแม่จะไม่ให้กลัวได้ยังไงล่ะครับเพราะเขาก็คิดว่านี่เป็นศพคนตายจริงๆ
เป็นหมอฉีดยา เวลาจะดึงเข็มกลับเนี่ยเอามือเนี่ยปิดไว้ที่ปากแผล เพื่อไม่ให้เลือด ไหลออกมาทีนี้จำได้ไหม น้อยหน่าจำได้ไหมลูก อ่ะน้อยหน่ามา
Lady First แหมแต่น้อยหนาดูท่าไม่เต็มใจนะครับเนี่ยตาถลึงเชียว
หนูกลัวหนูกลัว หนูไม่กล้าจับมือเขาอ่ะ
ทีละคนสตีฟยืนอยู่นู่นลูก สตีฟยืนอยู่ที่หัวศพ
หนูไม่กล้าจับมือเขา
มาฉีดลูก
คุณลุงจับมือเขาให้หน่อยนะ
ทำเสียงออดอ้อนขนาดนี้ลุงเทพจะแอบใจอ่อนให้กับจิ๋วซ่าหรือเปล่าครับเนี่ย
กลัวไหม กลัวไหม ฮะ ฉี่แตกหรือเปล่า ไม่กลัวหรอก
หนูไม่อยากจับเขาอ่ะ
ก็ฉีดเข้าไปลูกก่อน ฉีดเลยลูก ไม่กลัวดิเราเก่งมาตลอดไงลูกนั่งคุยกับลุงมาตลอดไงอยากเป็นหมออยากเป็นหมอใช่ไหม อ่ะแทงเข้าไป
ตอนแรกยังสนุกกับการฉีดยาอยู่เลยครับแล้วตอนนี้ทำไมถึงกลัวหัวหดกันขนาดนี้ครับเนี่ยจิวซ่า
แทงเข้าไป กด เดินยาลูก แรง ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ไปแล้ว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  เอาให้หมดเอาให้หมดไม่ได้ เดี๋ยวไม่หมดเข็มเอามาดัน โอเคโอเคไป แม่ หมดแล้ว หมดแล้วครับ แตะแผลแล้วลูกแตะแผลก่อนเป็นหมอต้องแตะลูกกดแทงไว้ลูก
ปากนั้นก็บอกว่ากลัวครับแต่ว่าสุดท้ายนี่ก็ฉีดจนหมดเข็มไปจนได้เรามาดูคราวของน้องสตีฟกันบ้างครับว่าจะกล้าแบบน้อยนาหรือไม่
อย่าร้องลูกอยากเป็นหมอไหม
อ้าวไงงั้นล่ะครับน้องน้อยนาแค่เห็นศพก็ยอมแพ้ซะแล้ว
โอเค
เอาล่ะครับตาหนุ่มน้อยขี้แยของเรากันบ้างจะกล้าแทงเข็มเข้าแขนของศพปลอมของเราหรือเปล่ามาลุ้นกันครับ
ค่อยๆ
เหนื่อย
เป็นหมอทำยังไงเมื่อเช้าคุณหมอสอนว่าไงฉีดยา
จับมือได้ไหม แทง
นั่นไงครับพูดไม่ทันขาดคำร้องไห้ออกมาอีกแล้วนะครับสู้ๆครับน้องสตีฟจะพิชิตภารกิจจิ๋วซ่าของเราได้แล้วนะครับ
อันตรายจับเข็มจับให้มั่นลูกจับอย่างนี้นี่ การเป็นหมอลูก ถอนหายใจเฮือกแทง ดันเข้าไป ดันเข้าไปลูก
หนักเกินไปอ่ะ
มาอุ้ย มาอุ้ย เดี๋ยวปล่อยก่อนลูกปล่อยก่อนปล่อยก่อน เดี๋ยวลุงเสียบให้
สตีฟครับลุงสุเทพนี่เสียบให้แล้วถึงตาเราทำเองแล้วนะครับทุกคนนี่จับตาดูและเป็นกำลังใจให้อยู่นะครับเนี่ย
จะได้เอาเขาใส่ลง ตีบเก่ง ตีบเก่ง เอามือแตะนานๆลูกแตะปิดปากแผลไว้
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
กดไว้
แม่ถึงกับนับเลขเร่งลุงเทพเลยทีเดียวครับอ้าวไหนๆก็ถือว่าการฉีดยาให้กับศพนั้นผ่านไปได้ด้วยดีครับเก่งมากๆครับทั้งสองคน
อย่ามีเกิดอะไรขึ้นอยู่กับที่
อ้าวเสียงอะไรอีกแล้วครับเนี่ยทีมงานใจเย็นๆครับอย่าเพิ่งไปทำให้สองจิ๋วซ่าเขาตกใจตอนนี้เขาเพิ่งพิชิตภารกิจที่สำคัญมาได้นะครับ
จะมาใช่ไหมโอเคเดี๋ยวผมไปคุยกับญาติแป๊บเอาสตีฟนั่งอยู่นี่ไม่น่า ไม่ได้ไม่ได้ นั่งอยู่นี่ลูกสตีฟนั่ง นั่งขึ้นไป
ไม่อยากนั่งใกล้ๆมากค่ะ
สตีฟหยิบผ้าคลุมมือปิดไปดิ หยิบผ้าคลุมมือปิดไป ปิดมือบางไม่ได้ลูกมันไม่ทำวิธีนะ
ปิดไม่เป็นอ่ะ
นี่ข้างบนนี่อันนี้ลงมานี่ข้างบนลงมา ตอนนี้ มูลนิธิปอเต็กตึงมาแจ้งว่าญาติคนศพนี้มาแล้ว หน้าที่ลุงต้องไปคุยกับเขาพิธีการที่จะตั้งสวดตั้งอะไร
เขามาถึงวัดแล้วเหรอ
ใช่เดี๋ยวลุงไปจัดดอกไม้ธูปเทียน หนูสองคนนั่งเฝ้าไว้ ทำใจดีๆอย่าเป็นหมอนะเราต้องเป็นหมอสตีฟเราต้อง
เป็นหมอ
นั่งเฝ้าไว้
ลุงเทพจะไปไหนแล้วครับเนี่ยทิ้งจิ๋วซ่าอยู่กับศพ2 ต่อ 2แบบนี้ชักจะวังเวงกันแล้วล่ะครับ สุดท้ายความเป็นเด็กนี่ไม่ทำให้ลุงเทพใจอ่อนเลยนะครับเนี่ยสองจิ๋วซ่าของเราต้องอยู่กับศพ2 ต่อ 2จริงๆอย่าร้องไห้นะครับใจเย็นๆ
โอ้ยคนจะบอกอะไร โอ้ยอ่ะ วันนี้ เอาแล้วอ่ะ มา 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 มาไปสิจะได้ วิ่งวิ่ง
การชักจูงของสตีฟนั้นไม่เป็นผลกับน้อยหนาเลยแหละครับพอได้ยินเสียงไม่ชอบมาพากลนี่ค่อยๆกระดึบมาหาแบบเนียนๆงานนี้ทำให้ทีมงานต้องพาตัวกลับมาส่งอีกรอบ
บอกว่าลุงเทพไม่มาหรอกต่อไปจะเชื่อไหม
ไม่เชื่อ
นี่ไง เมื่อกี้พี่เขาบอกว่า ลุงเทพจะเข้ามาแล้ว สตีฟไปเชื่อทำไมไม่เห็นเข้ามาเลยใช่ไหม เขาไปเชื่อทำไมอ่ะ บอกแล้วให้เชื่อเขา
ก็เราไม่รู้ว่า
เป็นหลังให้เชื่อเขาเข้าใจไหม
โอเค
ห้ามไปเชื่อฟังคนอื่นเด็ดขาด เพราะว่า
แล้วถ้าคนอื่นถูกอ่ะ
เราอ่ะเคยเจอกันมานานแล้วใช่ไหม
ใช่
เราอ่ะก็ต้อง เชื่อฟังกันเข้าใจไหม
แหมรู้สึกว่าการใช้เวลากับศพนี่ก็ดีเหมือนกันนะครับเนี่ยทำให้เด็กๆของเรานี่เข้าขากันได้ดีแบบสุดๆไปเลยครับ
ผมไม่กลัวครับ
เก่งมากลูกไม่น่ากลัวไหมลูก มาถึงขั้นนี้แล้วเราเป็น จิ๋วซ่าที่เก่งมากเดี๋ยวช่วยกันยกศพใส่โลง
อ้าวอะไรกันครับยกศพอีกแล้วเหรอครับลุงเทพ
จับสองมือลูกจับอย่างนี้จับอย่างนี้ แน่นนะเดี๋ยวยกพร้อมกันจับกันเต็มมือลูก1 2มา ไอ้ลูกลูก ค่อยๆวางค่อยๆวางลูกค่อยๆวาง
นี่เสียงหายใจใครครับเนี่ยดังขนาดนี้สงสัยจะตื่นเต้นกับการยกศพหรือว่าเหนื่อยกันแน่ครับเนี่ย
พิธีกรรมเนี่ย มันต้องซื้อทางให้กับวิญญาณ เอาตังไปแล้วก็
โยนใส่ไหนอะ
ยกมือไหว้แล้วก็ใส่ไปที่ปาก มาลูก
ใส่ไปที่ปากคือตรงไหน
ตรงนี้ตรงปากเนี่ยปากแหย่ตรงนี้ยกมือไหว้ก่อน วางดีๆลูก
ผิด
อ่ะ
เกือบผิดไหมอะ
ปิดนู้นลูกไปสองคนตรงนู้น อ่ะช่วยกันก็ได้จับปิด นิดเดียว ปิด ปิดปล่อยเลยลูกปล่อยที่ลูก เขาค่อยดันมา ดันมาลูกดันมา ดันมาให้สนิท ระวังนิ้วระวังนิ้วเอานิ้วออก
แล้วเขาจะหายใจได้ไหม
หายใจยังไงล่ะเขาเป็นศพลูกเอาทูบ มา3 ดอกครับดอกไม้มา เอาถือนี่ไว้เซฟอ่ะให้สเตฟลูก
ดอกเนี้ยเป็นดอกที่หนูชอบมาก แล้วเป็นสีที่หนูชอบมากที่สุดคือสีม่วง
เอาให้สเตฟก่อน จับรวม พูดให้ดีพูดให้ครบ ถ้าทำพิธีไม่ครบแล้ว เขาจะตามถึงบ้าน
โอ้โหขู่อีกแล้วครับแค่นี้เด็กๆเขาก็กลัวกันจะแย่แล้วครับลุงเทพ
ข้าพเจ้า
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 ขออโหสิกรรมซึ่งกันและกัน
ขออโหสิกรรมซึ่งกรรมและกัน
ขออโหสิกรรม กัน
ขอได้อ่ะว่าเอาดอกไม้วาง เอาธูปปักไหม นี่
ตกยังไงอะ
ปักตรงดูลูกอ่ะโอเคปล่อย ได้แล้ว ไหว้ครั้งหนึ่ง เดี๋ยวก็รอญาติเข้ามา
ยังต้องรอญาติผู้ตายอีกเลยครับเนี่ยนี่ก็ดึกมากแล้วบรรยากาศน่ากลัวเกินกว่าที่จะรอแล้วมั้งครับลุงเทพ
พี่ผมเป็นอะไรตายครับ
เอาผมตกน้ำมาดิญาติเข้ามาแล้ว
ตกที่ไหนมาครับ
ตกน้ำที่คลองสิครับไอ้หนุ่มเอาความใจเย็นคือดีๆญาติเข้ามาแล้วญาติเข้ามาแล้วขึ้นมานั่งก่อนขึ้นมานั่งก่อนครับ ไม่ต้องเสียอกเสียใจแม่คนเรามัน เกิดแก่เจ็บตายนะปลอบลุงเขาหน่อยดิ สตีฟ
ไม่เป็นอะไรนะ
ไม่ต้องร้อง
เราลองมาดูกันครับว่าบทเรียนการปลอบคนไข้ที่ได้เรียนมาจากหมอต่อนั้นจะใช้ได้ผลกับญาติผู้
พี่อย่าร้องไห้
อย่าร้องไห้อย่าร้อง
ตายหรือเปล่าครับ
หนูไปเจอศพพี่มาที่ไหน
ที่น้ำ
น้ำตรงไหนอะ
ตรงที่ช่วยอ่ะ
หนูไปช่วยพี่ชายมาใช่ไหม
ค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะ
ต้องเข้มแข็ง
มือหนักจัง
หนูเฝ้าพี่ชายพี่ใช่ไหม
ใช
พี่ข่อบคุณมากเลยนะ
โอเค
อ่ะ ลุงคิดว่า หนูทั้งสองจิ๋วซ่าทั้งสองเก่งมากเอาละได้เข้ามาแล้ว เดี๋ยวลุงก็จะเปิดให้ดูหน้า ดูไหม
ไม่อยากดู
ดูค่ะ ดูเราต้องเข้มแข็งเป็นหมอ
เพิ่งจะปลอบญาติผู้ตายไปว่าต้องสู้จิ๋วซ่าเองก็ต้องสู้ด้วยนะครับ
อ่ะขออนุญาตขอดูหน้าได้ไหม
ขอดูได้ไหมคะ
อ่ะ
ค่ะ
เรามา ยกมือพนม และพูดจะดูหน้าแล้วพูดยังไง
ขอดูหน่อยค่ะ
สตีฟพูดว่าไงลูก
ขอดูหน่อยค่ะ
โอเค
แต่หนูไม่อยากดูจริงๆ
เอาแล้วไปขอทำไมอ่ะ พูดไปแล้วไม่ได้ต้องดูเอาเปิดเลย
มาอยู่ใกล้ๆ
มาอยู่ใกล้ๆลุง
ไม่
ขึ้นมาลูก เร็วๆ
ไม่อยากดู
แม่นี่แหละครับบททดสอบของจิ๋วซ่าท้าฝัน ซึ่งต้องบอกครับว่าภารกิจในวันนี้นั้นไม่ธรรมดาเป็นอย่างมากน้องสตีฟเนี่ยเกิดอาการท้อไปหลายครั้งครับแต่ก็ต้องชื่นชมในหัวจิตหัวใจที่ยังยืนหยัดต่อสู้กับภารกิจได้มา
เป็นหมอต้อง อดทน มา
ไม่ดูหรอก
จนถึงวินาทีนี้เลยครับ
ไม่เกลียดต้องดู
อ่ะ อยากดูใช่ไหมนี่นา
อยากแกะ แต่หนูไม่อยากดู
อ่ะแกะเลย เอื้อมมือไปเอื้อมมือไปเออเปิดเปิดเปิด ยังไม่เป็น ยังเปิดมาอีก จะเป็นหมอกลัวอะไรอ่ะ
แต่ หนูไม่อยากให้เขาตามหนูมา
เปิดดึง